วันนี้แม่บรรจงสิมาล่ำคติธรรมให้ฟังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เว้าให้พี่ให้น้องผู้อยู่ในศีลกินในธรรมฟังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นว่าเอโกสักกุโนยังมีนกตัวหนึ่งสี่หัวหาขาตาสามงามขนบินบนความโลกบินเขินโคกติดฟ้าบินเขินฟ้าติดดินกินแก้วปะเป็นอาหารเลี้ยงลูกไว้ใส่การที่แหลกเป็นผลโดนมาเป็นเหตุแล้วอยู่ในเขตโลกาเราบินมาตัวเดียวเดี๋ยวเห็นหลายตัวจะว่าโลกก็ไม่จำจะว่าถ้ำก็ไม่ใช่บินไก่ออกหายบินไก่โสบเซลแขวเขียวอาหารสมพานบุญมากมีปากข้างเดียวจะว่านกหยังหมอลำไฟแคน
บ่ฮู้ว่านกหยัง
<laughs> บ่หูแล้ววะ ฟังขอสิเว้าให้ฟัง เศร้ายาสะเฝ้าตาเขียวบ่ได้ถามเจ้าดอกเว้าพื้นปัญหานอกดอกขอคิดผิดกันแต่ว่าสับสามันผิดกับกระทู้สักกุณากะรู้อยู่แปลว่านกทั้งหลายเพิ่นเอโกจังหมายจังมีนกตัวหนึ่งแปลลงไปให้ซึ่งยังมีนกตัวเดียวบ่มีนกเขาเขียวดอกเขาท่องยังดอกปริศนาเพิ่นบอกได้แก่คนเฮามีสิหัวฟังเอาหมายถึงถาดสีว่าเมนถวนกีดีการตอบปัญหาตาว่ามีสามตารู้บทกฎใหม่ตาเฮามีสองดวงเพิ่นนับปัญญาใส่ก็เลยว่าเป็นสามขานั้นกะน้ำเบญจขันธ์หายางว่างามขนกะบ่ต่างขนนั่นคือศีลมนุษย์ได้แดนดินต้องอาศัยศีลหาถือปนาเป็นพื้นคนเฮาเฒ่าแก่ศีลทั้งหาเดือเมทองประดับรูปร่างให้งามเจียงเทียงสันบินกลมโลกว่านั่นคือมนุษย์ใจสูงเข้าใจตัวน้องลุงยาใหญ่หลายบ้านเพิ่นประมาณเอาไว้ว่าใจเฮากลมโลกบินขึ้นโคกติดฟ้าบินขึ้นฟ้าติดดินนี่เพิ่นอุปโลกไว้ว่าใจมุ่งไฟสูงไปทุกคนต้องมุ่งหวังสู่สุคติแต่ว่าผลกรรมดีมนุษย์เฮามาน้อยมนุษย์เฮามีน้อยแม่ย่าเอ้ยว่าสิลอยเมื่อฟ้ารถดาดินคือเก่าบ่วงทั้งสามผูกเจ้าเมาห่วงปองวินคนเฮานี่เพิ่นว่ากินหน่วยแก้วเป็นใหญ่อาหารทิพย์รัตนังสามดวงมนุษย์อาศัยสนหมอแค่เอ้ยจังว่าคนกินแก้วซ้ำประกันเป็นเหยื่อเสือละเด้อพี่น้องก่อนนี้บ่ฟอย อ้าวอันนี้มันคติธรรมเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สิเว้าไฟโลกให้ฟังจักหน่อยสู่มื้อนี้เพิ่นว่าโลกมันขอนเอ้ยทางหน่อยเบิ่งก่อนหน้าหมอลำไฟแคน เป็นอย่างจังว่าโลกมั่นคอนแนวบ่เคยพ้อกับพ่อบ่เคยเห็นก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะอันคนซุมื้อนี่เพิ่นว่าโลกมั่นคอนเพิ่นสิปอนเอาคนเด้อพี่น้องเด้อให้สร้างคุณงามความดีไว้เมื่อตายไปซื้อกะสิได้ปรากฏยศกะสิได้ลือซ่าเด้อหมอลำไฟแค้นเด้อ แล้วเพิ่นว่าโลกมั่นคอนเพิ่นสิปอนเอาคนเพิ่นสิขนขวยขัดดอกผู้ซุ่มดีไว้คันผู้ใดทำบาปเพิ่นสาปเพิ่นเสงให้มันทุกข์มันจน ให้มันวนมันวุ่นให้มันเขียวมันขุ่นให้มันมุนมันหมองให้มันขาเจ้าของดอกคิดไผไว้วอดให้มันหมดมันหมอไตลมไปนำผู้ใดมีศีลธรรมดอกเพิ่นรักษาไว้แม่นสิเจ็บสิไข้ปวดเนื้อปวดกายก็บ่ให้พ่อตายดอกดูแลเปลำถึงยามค่ำยามเช้ายามแลงเทวดาเพิ่นแยงถึงยมมาทูตเพิ่นมาคอยพิสูจน์ไปเฮ็ดแนวใดบุคคลใดทำผิดทำเมียนเขียนบัญชีแล้วแล่นไปเสนอนายยมมาราชขั้วใบบัญชีมาอ่านบ่เลือกเธอเลือกท่านดอกเจ้าฟ้าเจ้าสัวผิดแล้วฝ่าวจับตัวท่านที่ปะเปบอกว่าเจ็บแล้วเจ็บดอกบ่ได้ขึ้นมาบาปซุมือทำต้องเห็นกับตาดอกบ่นั่นบ่นวงบ่คิดว่าถ้าลวงชาติหน้าชาติฮือมันถือบ่แล้วหือคือความสันเว้า พวกหมู่เจ้าดอกบัวเสือลองดูคงได้ยินกับหูเห็นมาอยู่นี่สู้มือนี่คนเฮาแก่กิเลสตัณหาแม่นอยู่บ่หมอลำไฟแคน
แม่น
<laughs> โอ้ยจะเป็นแก่หลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พระซุมื้อนี่ก็เอากับไม่ออกก็หลายแห่ง <laughs> ปูเอากับลูกไผ่ก็มีพ่อกับเอากับลูกก็มีจะเป็นตะนายเนาะพี่น้องเนาะจังว่าคนมันแก่กิเลสตัณหาพี่น้องเอ้ย แล้วเพราะว่าคนสู่มือนี่แก่กิเลสตัณหาแก่กว่าศาสดาคำสอนพระบาทมีแต่ความประมาทดอกหีนามึนทึนมีแต่ดินแต่บืนดอกกองจองกองจองมนเขาเตในบางโอขาสาคอนเมียนเถหมอลำไฟแค้นกินอิ่มแล้วกะนอนเด็กมาแล้วลูกน้อยกะจับหัวยุกเขาวางขาห้อมแม่นอยู่บ่มิเชล <laughs> แม่นอยู่บ่หมอแคน
แม่น
<laughs> สมพ่อผมบ่มีเห็นที <laughs> เอาแต่หัวยกเขาวางขาห้อมเนาะเมียเนาะ แล้วเพิ่นว่าคนสุมือนี่แก่กิเลสตัณหาแก่กว่าศาสดาคำสอนพระบาทมีแต่ความประมาทดอกหีนามึนทึนมีแต่ดินแต่เบือนดอกกองจองกองจองมนเขาแต่ในวางโอคาสาคนกินอิ่มแล้วก็นอนเด็กมาแล้วลูกน้อยก็จับหัวยกเขาวางขาหอมเหนื่อยปานใดก็บ่ยอมไทย ในไทยในปานว่าเพิ่นสิได้เป็นพญาอิน เอิ้นก็บ่ได้ยินขั้นเพิ่นได้มนตายอยู่น้ำกวยอ้นน้ำโกนน้ำจันพวกผู้ยิ่งก็คือกันไตน้ำไม่คอโล โอ้ยนอนี่มานุษย์คน ย นาม อ้าวยาวจักหน่อยบัดนี้หมอลำไฟแคน นี่ล่ะเพิ่นว่าให้สร้างคนงามความดีไว้เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮามันบ่ <laughs> มันบ่ยืนพอ100 ปีคือสมัยตะกี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะผู้100 ปีก็มีหน่อยพี่น้องเอ้ย หลายแต่มันบ่ฮอด100เนาะพี่น้องเนาะ50 60นี่ก็ถือว่าบุญหลายแล้ว นี่ล่ะเพิ่นว่าสังขารมันบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เที่ยงบ่มั่น แก่อ่อนก็ตายเป็นเพิ่นว่า <laughs> เอาหานี่สังขารคนมันบ่เที่ยงบ่มันบ่มันแก่อ่อนก็ตายเป็นโลกสันลาโนเมียนมาถึงบ่ว่าไผนอทานห่วงน้ำลูกห่วงน้ำหลานของที่เฮาแพงไว้บ่เป็นผลยังโดดเท่ามาแล้วคนคิวกะงอกกะงอกแขนกะยันตั้งตันห่วงเพิงบ่ปานยังรอบานเฮ็ดหัวงอกจนผ่อนยังรอบานเฮ็ดหัวงอกจนผ่อนหลันเหลียวเห็นว่าพญาวานอนว่านอนหน้าแหลมข้างวำแนวนั้นเด้อละนั่นเด้อนั่นเด้อแนวนั่นนาละนั่นนานั่นนาแนวนั้นแล้วเสียวไปนำไปนำมีแต่สะสมไว้ใบบุญพอได้เพิงได้เพิงให้นั่นนาหมู่เจ้าคิดเบิ่งแต่พระพุทธเจ้าก็ยังหัวนิพพาน เอ้า สังขารของคนไม่แน่สังขารของคนไม่แน่วันหนึ่งพันแปรความแก่ก็มาเยือนโรคภัยก็สะทกสะเทือนโรคภัยก็สะทกสะเทือนเราเปรียบเสมือนต้นไม้ใบตองบางทีกันจริงก็หักบางทีกันจริงก็หักพอตกลมหนักหนักก็คนได้ทั้งลำเกมามาจุราชเหยียบย่ำเกมามาจุราชเหยียบย่ำไม่พึ่งสินธรรมเกิดเร็วต้องตายเสียดายไม่อยากผุอยากพังเสียดายไม่อยากผุอยากพังแต่เนื้อหนังไม่ได้เป็นของเราไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บให้เราไม่อยากปวดมันก็ปวดให้เราทั้งความเจ็บความเฒ่ามันเอามาพร้อมกัน บ่อยากเฒ่ามันก็เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่อยากเหี่ยวมันก็เหี่ยวโอ้ยสิตนศาสตร์เจ้าของได้พี่น้องเอ้ย สังขารของคนไม่แน่สังขารของคนไม่แน่วันหนึ่งพันแปรความเจ็บก็มาเยือนโรคภัยก็สะทกสะเทือนโรคภัยก็สะทกสะเทือนเราเปรียบเสมือนต้นไม้ใบตองบางทีกันกิ่งก็หัก บางทีกันกิ่งก็หักพอตกลมหนักหนักก็คนได้ทั้งลำเจมามาจุราชเหยียบย่ำเจมามาจุราชเหยียบย่ำให้พึ่งศีลธรรมมาเกิดเร็วต้องตายเสียดายไม่อยากผุอยากพังเสียดายไม่อยากผุอยากพังแต่เนื้อหนังไม่ได้เป็นของเราไม่อยากเก็บมันก็เจ็บให้เราไม่อยากปวดมันก็ปวดให้เราทั้งความแก่ความเฒ่ามันเอามาพร้อมกันขึ้นวันปีเดือนมันใหญ่ขึ้นวันปีเดือนมันใหญ่พี่น้องทั้งหลายต้องเฒ่าต้องแก่สังขารคนมันบ่มีบอนแก่บอนแก่ว่าบอนแก่บอนแก่บอนแก่ว่าบอนแก่บอนแก่ต้องตายเทเมนสู่คนสับสนเหลือเกินคนเรา สับสนเหลือเกินคนเราลำบากไม่เบานี่อย่าบ่นเลยนะลูกทำนำทำแต่งมาลูกทำนำทำแต่งมาเราได้มองตาเห็นโลกถูกเมื่อก็สุขใจเหลือได้เกิดเป็นคนรวยหรือจนละกันนี้ไม่พ้นความตายแน่นอนชีวิตคือการสังวรชีวิตคือการสังวรฟังพระธรรมคำสอนจกสดใสใจซึ่งเราพึงศีลธรรมให้สงบอารมณ์ สะสมทำบุญเอาไว้ สะสมทำบุญเอาไว้พี่น้องทั้งหลายต้องเท่าต้องแก่บัดตายไปยังสิมีบอนแก่บอนแก่ว่าบอนแก่บอนแก่บอนแก่ว่าบอนแก่บอนแก่บุญอยู่สู่สวรรค์โอ้ยนั่นละนาพี่นวลนวลนี่นาละนานวลนวลนามันพาวันนาไปเด้อทาน ไว้เด้อ ทาน